วันที่10เดือน12 2 5 6 7ค่ะ ันนี้วันที่10เดือนธันวาคมพุทธศักราช2567เป็นวันที่20ของการสวดมนต์ความเพียรที่ข้าพเจ้านางสาวคา,าราจันทรมาลาัยขอถวายเส้นสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถาวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาจารยาบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิญ บทที่หนึ่งชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเลสุอัตราขันตุเทวตาสัตตมังมุนิราชาาสสะสุนันตุสักขมโมคทางสักเคคาเมจะรปเปคิริสิขระตเตจันตลิเขวิมาเนทีเปรักเถจักคาเมแตรุอนะคาหเนเคหวัตถุมหิเขตเตกุมมาจายันตุเทวาชาลธาละวิสเมยกขะคันทัพพระนาคาติดตถฐานตาสันติเกยังมุนิวระ วจนะนางสาทวเมสุนันตุธรรมสวนาการโลอยัมพัทันตาธรรมสวนาการโลอยัมพัทันตาธรรมสวนาการโลอยัมพัทันตา<และ>นโมตัพระวะตตออรหัตตสัมมาสาัมพุทธะนโมตศพสะวะตตออรหัตตสัมมาสัมพุทธสะนโมทศพระควะตตอะรหัตตสัมมาส,มสัมพุทธสะ พุทธังสารนังค ale, ัจฉามิทำมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิทุติยัมป,ปีพุทธังสารนังคัจฉามิทุติยัมปีทำมังสารนังคัจฉามิทุติยามปิส,สัง <dairy> ฆังสารนังคัจฉามิตติยัมปีพุทธังสารนังคัจฉามิตติยัมปีทำมังสารนังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิ บทที่สี่บทสวดสัจจริยาคาถานัตทิเมสรานังอัญงพุทโธเมสรานังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตทิเมสระนังอัญญทมโมเมสรานังวรังเอเตนะสัจว oui <S ose frei> ัชเชนะโสทิเมโหตุส <aspberry> ัพพทานัตทิเมสรานังอัญงสังโคเมสรานังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทที่ 5. มหาสมัยสูตรเอวามเเมสุตังเอกลางสมยังพระขวาสเกสุวิหรารติกะป,ปิลวัตนมิงมหาวเนีมหาตาพิขุสังเคนะสัตทิงปัญจะมัตเตหิพิขุสเตหิสัพเทเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกทาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหณติพระขวันตังทัศนายะพิขุสังคันจะอัตโขจตุนตนังสุทาวาสก,กายิกานางเทวนางเอตโหอายังโขพระขวาสเกสุวิหรารติกะป,ปิลวัตนิมิงมหาวันีมหาตาพิขุสังเคนะสัตทิง ัญจะมาเตหิพิขุสเตหิสเพหิวะอรหันเตหิทัสสิจะโลกทาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันิปัตะตาโหติพระกวันตังทัศนายพิขุสังคันจะยานุนะมะยัมปิเยนะพระกวาเดนุปสังกเมยามะอุปสังมะกะนิตังวาภะวัตโตสันติเกปันปเจกะกถาพาเสยยามาติอัตโขตาเทวตาเสยยถาปินามะพระละวาปุระ ปุริโสสัมมินชิตังวาภาหังภาษาเรยะภาษาริตังวาภาหังสัมมินเชยยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรยหิตาพควัตโตปุระโตปาตุระหังสุอตโขตาเทวตาพควันตังอภิวาเทตังวาเอกมันตังอัดถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพควัตโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตามหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอัปปราชิตะสังขันติอัตโขอัปปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทางอภาสีตังตังรักทิฆโวสมาถังสูงจิตตังอัตโนอุชุกะมะกลงสูสารถีวะเนตานิคะเหตังวาอินทริยานิรขันติปัน ทิตาติอัตโคอัป,ปร,ราเทวตาพระควัตโตสันติเกอิมังคาทาังอภาสิเชตังวาขีลังเชตังวาประรีคังอินทขีลังโอ หัตจ,จะมนเนชาเตรจรันติสุทธาวิมา,าจาจขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโกอปราเทวตาพระวัตโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปรีปูเรสันติติอัตโขพระวาภิขุอามันเตศีเยภูเยนะพิกเวทัสสุโลกทาตูสูเทวตาสันนิปต,ติตาโหติตถาคตังทัศนายะพิขุสังคันจะเยปิเตพิกเว อเหสุงอติตามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพควันตานังเอตาประมายเยวะเทวตาสนิปติตาอเหสุงสยยถาปิไมหังเอตารหิเยปีเตพิคเวภวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาทุตธาเตสัมปิพควันตานังเอตาปรมายเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติ